สวัสดีครับพ้อกับคนมักง่ายอีกแล้วเฮาบ่แม่นคนรวยเฮาอยู่ในชนบทเฮาต้องอาศัยตัวเองให้ได้มากที่สุดพี่น้อง สิ่งใดพ่อเฮ็ดกินเองได้ก็เฮ็ดกินเองเนี่ยหมักหน้าลุงก็ปลูกไว้หลายอยู่นี่สามต้นกินอยู่มัดปีมัดสัตว์เป็นหน่วยอยู่พ่อปานนั้น หมักฮุงมันเกิดเอาเองแล้วเอิ้นว่าหมักฮุงพันธุ์บ่มักดีพันธุ์เหี้ยพะนะว่า หมักทั่วกับปลูกว่าหลายสี่ห้าหลุมเมื่อวานนี่ลุงเก็บไปตำแล้วกำหมักง่ายหนึ่งนี่กำลังเป็นดอกเป็นหมากเต็มอยู่คือกัน ทั้งนี้คือกัน มาเก็บเอาผักไปกินกับป่น ซุปมะเขือ เห็นเป็นป้าหญ้าจังสิบ่เป็นป้าเนื้อหยังในพี่น้องลุงบ่มีเวลามาหลกเป็นป้าผักหอม <laughs> ผักหอมแบง ผักบุ้งตัดไปกินแล้วชุดใหม่กำลังปงขึ้นมา ผักคะน้าก็กำลังปลูกขึ้นมาแทนอ่ะมันแก่เนาะ บ่ต้องเก็บหลายเก็บเอาแต่พอกินเก็บมาหลายกินมาหมดมันก็เน่าถิ่มมันอยู่สวนหลังบ้านเฮา